ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 2 อยู่นะครับ คุณยังได้ไปต่อสำหรับคนที่มองหา iPad Pro ตัวใหม่อยู่นะครับ แน่นอนครับ แล้วถ้าเกิดว่ามี Apple Pencil รุ่นที่ 2 รุ่นเดิมอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ แน่นอนครับ เราสามารถนำมันไปใช้กับ iPad Pro ตัวชิปเซ็ต M1 ตัวใหม่ต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องซื้อหาใหม่ ซึ่งก็เจ้า Apple Pencil นี่นะครับ ก็มีราคาอยู่ตั้งประมาณ 4,500 บาทโดยประมาณนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ของมันนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ใช้งานเจ้า Apple Pencil ตัวนี้ค่อนข้างน้อยมากๆเลย หลายๆคนนะครับมีเหตุผลในการที่เราจะซื้อ Apple Pencil มาใช้เนี่ยแตกต่างกัน แน่นอนครับ Apple Pencil นะครับมันถูกออกแบบมาให้เราวาด ให้เราเขียน ให้เราใช้มันเป็น pointer ในการที่จะใช้งาน iPad ของเรานะครับได้เป็นอย่างดี โดยที่ตัวมันนะครับมีฟีเจอร์เพิ่มเติมเข้ามาจาก Apple Pencil รุ่นแรกนะครับก็คือเราสามารถ tap บนตัวดินสอของเราได้นะครับเพื่อให้มันเปลี่ยนคำสั่งที่เราทำงานอยู่ เปลี่ยนเป็นคำสั่งอะไรนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่เราใช้ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการสลับคำสั่งไปมา อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราใช้วาดรูปอยู่ ก็จะสลับคำสั่งระหว่างปากกาหรือดินสอกับยางลบ สลับไปสลับมาอยู่เนี่ยครับทำให้เราสามารถที่จะใช้งานควบคุมApple Pencil นะครับแล้วก็ควบคุมเครื่องมือในการทำงานเนี่ยได้อย่างสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้น ซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาในการที่ถ้าเกิดว่าแตะมันบ่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบสลับไปสลับมาแล้วก็อาจจะมีอาการปวดหัวกันไปบ้างไม่มากก็น้อย ตัวผมเองนะครับก็เคยใช้ในการวาดเขียนเนี่ยเล็กๆน้อยๆตอนที่ทดสอบแล้วก็ตอนที่ทดลองใช้เนี่ยก็มีอาการมึนหัวกับมันเล็กน้อยพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าคนที่ใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 2 ในการวาดเขียนเนี่ยบอกเลยครับว่าเขาคงจะต้องหลงรักมันมากๆแน่ๆแต่สำหรับผู้ใช้ทั่วๆไปนี่สิจะซื้อ Apple Pencil เนี่ยมาใช้ทำอะไร หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าเราอาจจะถ้าเกิดว่าเรียนหนังสืออยู่นะครับอาจจะซื้อ Apple Pencil นะครับมาใช้งานกับ iPad ของเราเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการจดในการเลคเชอร์ในการเขียนโน้ตอะไรต่างๆทำ visual note ทำ mind map ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราสามารถที่จะวาดรูป วาดจินตนาการของเราลงไปเนี่ยบน iPad ของเราเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ซึ่งสำหรับคนที่ได้ใช้ประโยชน์ของมันนะครับต้องบอกเลยครับว่ามันมีประโยชน์มากๆ แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่วาดก็ไม่ค่อยได้วาด เขียนก็ไม่ค่อยได้เขียน เอาเข้าจริงนะครับ ผมใช้ Apple Pencil ที่ซื้อมาเนี่ยน้อยมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ไม่เคยใช้งานมันจนเรียกว่าแบตเตอรี่หมดเลยสักครั้ง เพราะว่าตลอดเวลานะครับ มันจะอยู่ถูกแปะอยู่บน iPad ของผมเกือบตลอดเวลาขนาดนี้ ฟีเจอร์เดียวแล้วก็ฟังก์ชันเดียวครับที่ผมได้ใช้ Apple Pencil ของผมนะครับในการทำงานนะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Lightroom นั่นเอง ซึ่งใน Lightroom นะครับแน่นอนครับหลายๆคนคงรู้ว่า Lightroom เนี่ยเราสามารถที่จะ slide bar ต่างๆ เพื่อที่จะเลือกในการตกแต่งภาพถ่ายของเราปรับสีปรับแสงนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยใช้ Apple Pencil ในฐานะที่ช่วยให้ผมเนี่ยสามารถที่จะ retouch จุดต่างๆ บนใบหน้า เวลาเราสแตมป์หน้า เวลาเราลบสิวบนใบหน้า หรือว่า mark จุดบนต่างๆบนใบหน้ารวมไปจนถึงบางทีเราจำเป็นที่จะต้องระบายใบหน้า เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์พิเศษไม่ว่าจะเป็นเพิ่มสีลดแสงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้ Apple Pencil เนี่ยมันทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างสะดวกแม่นยำมากยิ่งขึ้นมากกว่าปลายนิ้วของเราเอง แน่นอนครับ ตัวผมเองเนี่ยในฐานะช่างภาพเนี่ยผมใช้ Apple Pencil เนี่ย ในการเป็นเครื่องมือช่วย brush งานต่างๆ ใน Lightroom ของผม ซึ่งสำหรับงานอื่นๆเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าผมใช้ Apple Pencil ของผมเนี่ยน้อยมากๆ น้อยมากๆจริงๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงมีประสบการณ์คล้ายๆกับผมกับการที่ซื้อ Apple Pencil มาแล้วเนี่ย แล้วไม่ค่อยได้ใช้ ผมอยากได้ความเห็นมากๆเลยครับว่าสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับที่ได้ใช้ Apple Pencil เนี่ย จะได้ใช้มันทำอะไร แล้วเพื่อนๆที่ยังไม่มี Apple Pencil เนี่ยคิดว่าจะซื้อมันมาใช้ทำอะไรสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้วาดรูป ไม่ค่อยได้เขียนหนังสือ ไม่ค่อยได้ใช้งาน Apple Pencil เนี่ยสำหรับผมนะครับผมอาจจะไม่แนะนำให้ซื้อมันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไม่จำเป็น เพราะว่าราคามันนะก็ไม่ใช่ถูกเหมือนกัน 4,500 บาทโดยประมาณเนี่ยถึงจะได้ Apple Pencil รุ่นที่2เนี่ยมาใช้ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานในลักษณะของการขีดขีดเขียนเขียนวาดวาดสักเท่าไหร่นะครับ Apple Pencil เนี่ยค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นกับเพื่อนๆเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปวาดรูป เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีอาชีพวาดรูป หรือว่าแม้แต่วาดรูปเป็นงานอดิเรกที่ได้ใช้งานมันบ่อยๆเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าซื้อ Apple Pencil มาเนี่ยมันจะทำให้เราใช้งานมันได้อย่างไม่คุ้มค่า แต่ถ้าคือเพื่อนๆเป็นคนที่ขีดขีดเขียนเขียนมันนะครับชอบขีดชอบเขียนชอบวาดรูป ชอบเขียนหนังสือ ชอบ ใช้ Apple Pencil เนี่ยในการทำงาน ผมก็เชื่อว่า Apple Pencil รุ่นที่2เนี่ยยังคงทำงานต่อไปกับเราได้อีกนานแสนนานแน่ๆ ผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะมีอีกสัก 2 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับ จนกว่า iPad Pro หรือว่า iPad รุ่นใหม่ๆ ที่มันจะออกมาแล้วก็มีฟีเจอร์อัปเดตให้กับ Apple Pencil รุ่นใหม่กว่านี้นะครับ ที่เป็น Generation ที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยมันอาจจะมีฟีเจอร์อะไรที่มากกว่านี้ จนถึงวันนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราคงใช้ Apple Pencil กันจนคุ้มแล้ว เพื่อนๆล่ะ ใช้ Apple Pencil ของตัวเองคุ้มหรือยัง แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าจะซื้อมันมาไว้ใช้ทำอะไร แบ่งปันความคิดเห็นไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ